อย่า ใครกล้าทำร้ายแม่ของฉัน หาตาย ลูกของพญามังกรอะไรกัน นี่ชัดเจนว่าเป็นปีศาจ แน่นอนว่าเป็นปีศาจ ปีศาจ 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 คนไหนช่วยมาที่นี่ จับเด็กปีศาจนี่ให้ฉัน ไม่มีอะไรใช่ไหม แม่อย่ากลัว ลูกจะปกป้องแม่ ลูกสาวที่กบฏ ตอนนี้เธอกับเด็กคนนี้ ตัดสัมพันธ์อย่างเด็ดขาด ฉันจะให้อภัยเธอ แต่งตั้งเธอเป็นเจ้าหญิง ให้แม่ของเธออยู่ในวังต่อไป เจ้าหญิงฉันไม่สนใจเลย ฉันแค่ต้องการอยู่กับลูกของฉัน แค่อยู่ด้วยกันก็พอ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สนใจ เธอก็ควรคิดถึงแม่ของเธอบ้างนะ ฉันก็ไม่สนใจวังอะไรทั้งนั้น ฉันแค่ต้องการหลานของฉัน เธอสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน แม่ เฉินหยวนซาน เธอนี่ใจหมาป่าปอดหมา ของที่เลวกว่าหมาหมู ปีเหล่านี้เธอขี้เกียจและเอาแต่กิน ยิงโสและเอาแต่ใจ สิ่งเหล่านี้ฉันก็ทนมาแล้ว ตอนนี้เธอทำแบบนี้กับอิงลั่วและหลาน เธอยังเป็นคนอยู่ไหมเนี่ย ฉันวันนี้ ฉันจะสู้กับเธอ เธอ ผู้หญิงราคาถูก นึกถึงความสัมพันธ์สามีภรรยาของเรา จะปล่อยชีวิตราคาถูกของเธอไว้ กล้าขัดขืนฉันได้ยังไง คนไหนช่วยมา ช่วยตีเธอให้ฉัน แม่ อย่ามือเธอ อย่ามือเธอ แม่อิงลั่ว ตีเธอรวมถึงเธอด้วย ตีให้ตาย พวกเธอกำลังหาความตาย เชอเด็กน้อย ฉันคิดว่าเธอเก่งขนาดไหน ที่แท้ก็แค่นี้เอง สัตว์น้อย ตายแน่ องค์ชายมังกรน้อยเพิ่งเกิด พลังเวทบางครั้งก็ใช้ได้บางครั้งก็ไม่ได้ ถ้าทำแบบนี้ต่อไปจะอันตราย ฉันต้องรีบกลับไปบอกพระมารดาของพญามังกร แย่แล้ว พลังเวทของฉันใช้ไม่ได้แล้ว กลับไปยังวังมังกรไม่ได้แล้ว องค์ชายมังกรน้อย นี่คือคำสาปเผาผลาญสวรรค์ พลังงานที่แข็งแกร่งขนาดนี้ องค์ชายมังกรน้อยเพิ่งเกิด ก็สามารถควบคุมได้แล้ว จริงๆแล้วไม่ผิดหวังเลยที่เป็นลูกมังกร องค์ชายมังกรน้อย แท้จริงแล้วเก่งมาก จากนี้ไปเผ่ามังกรของเรามีผู้สืบทอดแล้ว นี่คือคำสาปเผาผลาญสวรรค์ หรือว่าองค์ชายมังกรน้อยของข้าประสบปัญหา ไม่ใช่สิด้วยพลังขององค์ชายมังกรน้อย ในสามโลกเก้าสวรรค์ไม่มีใครเทียบได้ จะไปสามารถไล่คำสาปเผาผลาญสวรรค์ได้อย่างไร หรือว่าเป็นหลานมังกรของข้า มีคนกำลังไล่คำสาปเผาผลาญสวรรค์ นี่คือคำสาปต้องห้ามของตระกูลมังกรของข้า นอกจากข้าไม่มีใครไล่ได้ หรือว่าเป็นเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดของข้า ลูกของข้าช่างเก่งกาจเช่นนี้ เพิ่งเกิดก็สามารถไล่คำสาปเผาผลาญสวรรค์ได้ ข้าต้องรีบหาลูกของข้า อย่าตีอีกเลย แม่ อิงลั่วรีบหลบไปเถอะ ถ้ายังเป็นแบบนี้เธอจะตาย ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอคอยปกป้องข้า ตอนนี้ ตอนนี้ข้าจะปกป้องเธอ ของต่ำต้อย สมควรแล้ว ไปตายซะ รู้แบบนี้ตั้งแต่แรกทำไมไม่ทำให้ดี ถ้าพวกคุณสามารถเชื่อฟังได้ดี จะได้ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร องค์ชายมังกรน้อย รีบหยุดไล่เถอะ องค์ชายมังกรน้อย คำสาปเผาผลาญสวรรค์นี้ร่ายไม่ได้ ร่ายไม่ได้จริงๆ คำสาปเผาผลาญสวรรค์นี้มี พลังอันมหาศาลที่ทำลายฟ้าดิน เมื่อใดก็ตามที่มันถูกอ่านจบ รอบๆเส้นผ่าศูนย์กลางพันลี้ ไม่มีแม้แต่ต้นหญ้าเกิดขึ้น คุณพูดว่าอะไร ฉันฟังไม่เข้าใจ คำสาปเผาผลาญสวรรค์นี้ใช้เวลาอ่านจบห้าชั่วโมง จนกว่าคำสาปจะอ่านจบ มารดาของท่านและคุณยาย ถูกฆ่าตายไปนานแล้ว อ่า ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้น เร็ว จับเด็กคนนี้ไว้ คนไหนช่วยมาที่นี่ ลงโทษเสียประจาน คุณ เฉินหยวนซาน คุณนี่เร็วกว่าหมูหมา คุณจะถูกลงโทษจากสวรรค์ จะถูกฟ้าผ่าด้วย ลูกสาวที่กบฏคุณกล้าด่าฉัน ห้าสามสองสี่ เป็นไปไม่ได้ ต้องมีการเข้าใจผิดแน่นอน ข้าคือจักรพรรดิ จะเป็นไปได้อย่างไรที่ฟ้าผ่าข้า พี่ชาย คุณจะไม่จริงจัง ทำให้เทพเจ้าโกรธ จะต้องถูกลงโทษจากสวรรค์ใช่ไหม พี่ชาย ถูกลงโทษจากสวรรค์อย่าเอาเรามาด้วย เป็นไปไม่ได้นี่เป็นแค่ความบังเอิญ นี่ต้องเป็นความบังเอิญแน่นอน กล้าหาญ กล้าหาญมาหลอกลวงภรรยาและลูกของฉัน หาตาย คือพญามังกร ท่านพญามังกรมาแล้ว จริงๆแล้วคือท่านพญามังกร นั่นเด็กคนนั้นพ่อจริงๆคือพญามังกรใช่ไหม คือพญามังกรท่านจริงๆหรือ พญามังกรท่าน ข้าผิดไป ไม่ไม่ ข้าผิดไป ข้ามีตาแต่ไม่เห็นพระคุณพญามังกรท่าน พญามังกรท่านโปรดสงบอารมณ์เถอะ พวกเจ้าตอนนี้รู้สึกกลัวแล้วใช่ไหม ขอพญามังกรท่านโปรดสงบอารมณ์ พี่ใหญ่ ลมหยุดแล้วหยุดแล้ว ข้าจะโดนการลงโทษจากสวรรค์ได้อย่างไร ข้าคือผู้ที่สวรรค์เลือก ข้าจากเพียงชาวประมงคนหนึ่ง ในวันเดียว กลายเป็นจักรพรรดิที่เรียกลมเรียกฝน มีใครที่สามารถเทียบข้าได้ ได้รับความเมตตาจากสวรรค์มากกว่าข้า พี่ใหญ่พูดถูก พี่ใหญ่ของข้าคือผู้ที่ได้รับโองการจากสวรรค์ ถูกต้อง พระราชา พระองค์ได้รับโองการจากสวรรค์ อายุยืนยาว แม้แต่พญามังกรลงมา ก็ยังจะมาดื่มกับข้าสองแก้ว ทำไมไม่ตีแล้ว ตี ตีให้ตายเลย ใครกล้าทำร้ายแม่ข้า เฉินหยวนซาน เจ้าหยุดเถอะ การกระทำเช่นนี้เป็นการฝ่าฝืนทางธรรม เจ้ากำลังหาความตาย หาความตาย ข้าคิดว่าเจ้ากำลังหาความตาย ตี ตีให้ตายเลย อย่าตีอีกเลย อิงลั่ว แม่ แม่ อิงลั่ว ลูกมังกรเพิ่งเกิด ก็มีพลังเวทที่แข็งแกร่งเช่นนี้แม่ เราเผ่ามังกรโชคดีแล้ว ให้ฉันฆ่าเขา อย่าฆ่าลูกของฉัน แม่ รีบไปเชิญท่านเซียน ท่านเซียน คือท่านเซียน ขอคารวะท่านเซียน ลุกขึ้นเถอะ ท่านเซียนท่านเซียน เซียนแก่ คุณมาถึงแล้ว ที่นี่มีเด็กคนหนึ่ง แอบอ้างเป็นลูกของพญามังกร อะไร ท่านเซียนสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน คุณรีบเก็บเขาเถอะ ลูกของพญามังกร ไม่ผิด คือเด็กคนนั้น พญามังกรยังไม่ได้แต่งงาน ลูกมังกรมาจากไหน กล้าหาญมาหลอกลวงต่อหน้าข้า แทบจะไม่มีทางรอด ข้าแก่ คือคนสนิทของพญามังกร สถานการณ์ของพญามังกร ข้าแก่รู้ดีที่สุด พญามังกรไม่มีบุตรเลย กล้าหาญจริงๆ คุณกล้าแอบอ้างเป็นลูกของพญามังกร ความผิดนี้สมควรได้รับโทษ รอให้ข้าเก็บคุณก่อน หยุดเถอะ นี่ นี่ไม่ใช่ตัวตุ่นเหรอ คุณเป็นอะไร คุณในวังมังกรก็แค่คนเก็บขี้ ยังห่างไกลจากฉัน คือเขา ใช่เขานั่นแหละ เขาคือคนที่คอยยุยงชาวบ้าน บูชายันสาวให้พญามังกร ในหมู่บ้านไม่รู้ว่ามีกี่สาว ถูกเขาทำลาย อะไร นี่มันเขาจริงๆเหรอ ดีจัง พระเจ้ามังกร เมื่อไรถึงให้คนบูชายันสาว คุณนี่มันเหมือนหมาเลย คุณกล้าทำในนามของพระเจ้ามังกรอย่างไร้เหตุผล ตัวตุ่นกล้าหาญ คุณรู้ของคุณไหม นี่คือท่านเทพเจ้าสายน้ำ เทพน้อยมองไม่ชัด คุณนี่มันเหมือนหมาเลย กล้าพูดจาไร้สาระที่นี่ อึให้ฉันจัดการ ขโมยหมา เรียกคุณ มากมาย จัดการ เรื่องไร้สาระ ดูเหมือนเทพเจ้าสายน้ำ ใช้พลังไปสามครั้งหมดแล้ว เจ้าหมานี่ในวันปกติ ไม่เคยมองฉันด้วยสายตา ตอนนี้ดีแล้วใช่ไหม ถูกมนุษย์ธรรมดา ตีจนเหมือนหมาตาย เทพใหญ่ ช่วยเราจัดการเด็กคนนี้ด้วย ตัวน้อยน่ารัก ยังไม่รีบเผยตัวตนจริงหรือ คุณนี่น่ารักจริงๆ เจ้าตัวเล็ก กล้าด่าข้าเหรอ ดูสิข้าจะจัดการเจ้า อย่าทำร้ายหลานของข้า เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าอะไร ทั้งยุยงให้พวกเขาเสียสละญาติ และทำเรื่องไม่เข้าท่า ถ้าให้พญามังกรรู้ เขาจะไม่ปล่อยเจ้าแน่ ท่านพญามังกร เจ้ารู้ไหมว่าข้ากับท่านพญามังกร มีความสัมพันธ์อย่างไร เทพเจ้าแก่ แต่เป็นคนโปรดของท่านพญามังกร ในอนาคต ยังหวังว่าท่านจะพูดดีๆ สักสองสามคำ นั่นแน่นอน ถ้าท่านช่วยท่านพญามังกร จัดการกับคนที่ปลอมตัวเป็นลูกมังกร ถ้าท่านพญามังกรรู้ จะต้องให้รางวัลอย่างมาก ถ้าทำผลงานได้ดี อาจจะท่านพญามังกร จะให้ข้าเป็นผู้มีพลังถึงพันปี งั้นข้าก็ไม่ต้องไปเก็บขี้ในวังมังกรอีกต่อไป เจ้าตัวเล็ก ตายซะเถอะ ตัวน้อยน่ารัก ขอดูว่าเจ้าจะตายยังไง โอ้ไม่ องค์ชายมังกรน้อยเพิ่งเกิด พลังเวทไม่พอ จะถูกเจ้าเต่าชราเอาชีวิต หยุดเถอะ อย่า พระชายาของพญามังกร แม่ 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 อิงลัว แม่ แม่ ลูกของฉัน แม่ ลูกของฉัน อิงลัว พระเจ้า ท่านไม่ยุติธรรม ท่านให้คนเลวครองอำนาจ ให้คนดีต้องถูกดูหมิ่น ของเก่า เจ้ากล้าทำร้ายแม่ของฉัน ฉันจะทำให้เจ้า วิญญาณแตกสลาย ตายไม่มีที่ฝัง เจ้าตัวน้อยนี้ทำให้สัญญาณฟ้ารุนแรง ดูเหมือนจะไม่ใช่ของธรรมดา เขาเป็นใครกันแน่ มีที่มาที่ไปอย่างไร เจ้าชราตับ เจ้ากล้าจริงๆ เจ้ารู้ไหมว่าเธอคือใคร เจ้ากล้าทำกับพระชายาของพญามังกรในอนาคต ช่างเป็นการกระทำที่ผิด สมควรตายแสนครั้ง ฉันจะรายงานพญามังกร ให้เขาลงโทษเจ้า นรกไม่มีวันสิ้นสุด ตลอดกาลไม่มีวันเกิดใหม่ อะไร เธอคือ พระชายาของพญามังกร ท่านเซียน อย่าฟังเขาพูดมั่ว สาวใช้ชั้นต่ำคนนี้ เธอคือบุตรสาวของฉัน ฉันคือพ่อของเธอ เธอน้ำหนักเท่าไหร่ ฉันจะไม่รู้ได้ยังไง ห้าห้าเจ็ดสี่ เธอเป็นแค่ชาวประมงชั้นต่ำ เธอจะเป็นมเหสีมังกรได้ยังไง คุณรู้ด้วย คุณคือพ่อของอิงลั่ว คุณนี่เลวกว่าหมามูจริงๆ สักวันต้องได้รับผลกรรม ผลกรรม ข้าคือผู้ที่สวรรค์เลือก ไม่อย่างนั้น ข้าจะเป็นจักรพรรดิได้อย่างไร สัตว์เดรัจฉาน ฉันเสียใจจริงๆ ใช้พลังเวทหมดเพื่อให้คุณเป็นจักรพรรดิ ไม่ใช่เพราะ ฉันได้บูชายันบุตรสาวให้กับท่านพญามังกร ที่ประทานโชคชะตาให้ฉันใช่ไหม คุณ สาวใช้ชั้นต่ำกล้าหาญ กล้าปลอมตัวเป็นมเหสีมังกร นี่ แต่ต้องถูกทำลายทั้งเก้าตระกูล อะไร ทำลายทั้งเก้าตระกูล คุณผู้หญิงชั้นต่ำ ข้าเพิ่งขึ้นเป็นจักรพรรดิ คุณอยากฆ่าขางั้นเหรอ ฉันไม่มีญาติแบบนี้ เป็นลูกของพี่ชายหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย ลูกนอกสมรส ไปตายซะ เราไม่สามารถทำให้พญามังกรโกรธ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ เร็วเข้า ฟ้าผ่าตายผู้หญิงชั่วนี้ ดี หยุดเถอะ แม่ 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 อย่าร้องไห้ แม่ไม่เป็นไร แม่ แม่ อิงลั่ว แม่ ต้องเป็นลูกมังกรของฉันมีปัญหาแล้ว เร็วเข้า รีบไปโลกมนุษย์ ช่วยลูกมังกรของฉันด้วย ใช่ กล้าหาญ กล้าทำร้ายภรรยาและลูกของฉัน หาตาย สองสี่สี่ศูนย์หนึ่งเก้า